สวัสดีครับ <coughs> ผมวันนี้มันเที่ยงเกือบเที่ยงคืนละของวันที่ สิบห้ามกราอืม ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวสุดท้าย อืม ของลูกหมีแล้ว แคนสีจ่า สีจ่าออนไลน์ ครับหนึ่งดอกสี่จุดนะ ตัวผมเองเงินมีสี่แสนนะครับ ลูกหมีโฟกัสนะครับ อ่า คิวเรสเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ headshot หกสิบสี่นะครับ อืม มาดูที่ปืนเลย ปืนนี่เยอะมาก อาร์คสามสิบห้าวัน นะ ปืนก็เยอะ เนี่ย ปืนเยอะๆ ไม่รู้เยอะ คิด พิกสิบ คิดทอง คิด วี เอ ซี แล้วก็พก สี่ร้อยกว่าวันนะครับ สาม ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบหกวัน เจ็ดวัน ตัวละครครับ ไฮ ไวเปอร์ไฮด้านี่ สิบ สิบห้าวัน ราชากะโหลก หกสิบหกวัน แล้วก็ไอเทม หน้ากากเยอะครับ ไอเทมนี่อย่างเยอะเลย ไม่ต้องเติมนี่เป็นเดือนเลยนะครับ ไอเทม หกอย่างครบ ตามมีสี่แสน อ่า โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก โอเคขอบคุณครับ